อีกหนึ่งพื้นที่ที่ไปติดตามกันค่ะที่จังหวัดน่านนะคะ ถึงแม้ว่ายังจะไม่วิกฤต แต่ก็มีบางพื้นที่เหมือนกันที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะบริเวณเขตตัวเมืองค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ไปติดตามสถานการณ์จากคุณปัดเสรีรักษ์ค่ะ รายงานสดจากเทศบาลเมืองน่านเชิญค่ะคุณปัด
ครับน้ำในแม่น้ำน่านจำนวนมากที่ไหลผ่านตัวเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับแม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับแต่มีน้ำจำนวนหนึ่งนะครับที่ลอดผ่านพนังกั้นน้ำนะครับเข้ามาในบางพื้นที่ครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งระดมสูบน้ำออกจากพื้นที่ครับ น้ำจากแม่น้ำน่านนะครับได้ซึมลอดใต้พนังกั้นน้ำเข้าที่บริเวณสามแยกพญาภูครับเขตเทศบาลเมืองน่านตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาของเช้าวันนี้ซึ่งเทศบาลเมืองน่านนะครับได้เปิดท่อให้น้ำไหลลงไปยังบริเวณชุมชนบ้านท่าลี่ภูมินนะครับที่บริเวณสี่แยกซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำสุดของเทศบาลเมืองน่านครับ โดยระดับน้ำสูงสุดที่สี่แยกท่าลี่วัดได้สูงสุดประมาณยี่สิบเซนติเมตร ทางเทศบาลน่านเมืองน่านนะครับจึงต้องเร่งสูบน้ำออกจากที่ประตูระบายน้ำไฟฟ้าของเจ้าฟ้าบ้านพวงพยอมและติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดแปดนิ้วอีกเครื่องนะครับที่บ้านพวงพยอมครับ ขณะเดียวกันนะครับระดับน้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่อัตราการเพิ่มลดลงโดยที่ระดับน้ำน่านที่สถานี เอ็น หนึ่ง นะครับกาดแรงเทศบาลเมืองน่านเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวัดได้ที่เจ็ดเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเพิ่มขึ้นชั่วโมงละสามเซนติเมตรแต่อัตราการเพิ่มลดลงครับ โดยชาวบ้านบริเวณที่น้ำซึมเข้าผ่านพนังกั้นน้ำกล่าวนะครับว่าน้ำซึมผ่านพนังกั้นน้ำตั้งแต่ช่วงเช้ามืดครับขณะนี้ได้นำสิ่งของขึ้นไว้บนโต๊ะเท่านั้นเพราะเป็นบ้านชั้นเดียวและหวังว่าจะสามารถสูบน้ำออกได้ทันนะครับและน้ำน่านลดลงครับ ด้านรองนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับเปิดเผยว่าน้ำที่ไหลเข้าท่วมชุมชนท่าลี่นะครับคาดว่าจะสามารถควบคุมได้แต่ที่น่าเป็นห่วงอีกจุดคือบริเวณชุมชนบ้านดอนแก้ว เพราะเคยมีน้ำไหลซึมเข้าข้างใต้พนังกั้นน้ำเมื่อครั้งก่อนนะครับและที่บริเวณที่ไม่มีพนังกั้นน้ำในเขตเทศบาลหากน้ำน่านยังสูงขึ้นอีกก็มีโอกาสเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองน่านได้นะครับซึ่งต้องเฝ้าระวังสังเกตการอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ที่เอ่อล้นมานี่เป็นเพราะอะไร
น้ำในท่อ เพราะ
นะมันมาตามท่อ
มาตามท่อ เพราะว่าเราปิดประตูน้ำ เพราะน้ำน่านสูงกว่าท่อของเทศบาลเมืองน่าน
ครับ
อืม
น้ำที่มาจากท่อนี่มาจากในทางของเจ้าฟ้าหรือไง
คลองเจ้าฟ้าห้วยลี่เข้ามาจากถนนหมาเมา เข้ามาจาก อ่าที่มันไป สนามบินไม่ได้
ขณะที่อำเภอเวียงสานะครับหนึ่งในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขณะนี้มวลน้ำจากแม่น้ำน่านที่มีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ไหลมาจากอำเภอเมืองน่านครับเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรนะครับแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนมากนักแต่อย่างไรก็ตามครับชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ครับหากไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มเติมนะครับคาดว่าในอีก หนึ่งถึงสอง วันระดับน้ำในแม่น้ำน่านก็จะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติครับสืบเนื่องจากว่าภูมิประเทศของจังหวัดน่านเองนะครับเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับทำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ